ต่อการดำเนินชีวิตและการพัฒนาจิตนั่นเองนะคะดังนั้นการสร้างทัศนคติหรือการสร้างทัศนศิลป์หรือการสร้างสถาปัตยกรรมเหล่านี้ในบริเวณพื้นที่สำคัญนั้นมันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อจิตใจมนุษย์นะคะที่ยอมรับนับถือในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่าง 100% นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์เห็นไหมคะอันนี้เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ต้นนี้นะคะก็จริงๆมันก็เป็นต้นไม้ธรรมดาเป็นต้นโพธิ์ธรรมดาแต่ทำไมมันเป็นต้นไม้ต้นเดียวที่ชาวพุทธทั่วโลกต้องไปสักการะต้องไปบูชาต้องไปกราบต้องไปไหว้และไปนั่งสมาธิตั้งแต่ตี 3จนถึง3 ทุ่มในทุกๆวันและทุกๆเวลาก็จะมีคนไปนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระตลอดนี่คือสุนทรียะคือความงามและความดีในสถานที่ของพระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าสถานที่นี้เองเป็นจุดกำเนิดปัญญาเป็นจุดกำเนิดองค์พุทธะและก็เป็นจุดกำเนิดพระพุทธศาสนา ดังนั้นความงามที่เชื่อมโยงนะคะที่อาจารย์yasotharaได้วิเคราะห์ออกมามันจะมีอยู่4ตัวนะคะอันนี้เกิดจากองค์ความรู้ของอาจารย์เองนะคะคือความงามที่เชื่อมโยงกันก็คือมันจะต้องประกอบด้วยความสงบมันจะต้องประกอบด้วยความบริสุทธิ์มันจะต้องประกอบด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมันจะต้องมีความเรียบง่ายมันจึงจะเป็นความสวยสุนทรียะเป็นความงามที่เสริมสร้างทางจิตใจให้เจริญงอกงามได้ถ้ามันต่างจากสี่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่งามแล้ว นะที่เราไปวัดนะเราไปทำอะไรวัดนะไม่ได้ประดับประดาอะไรของสวยของงามเลยนะมันเป็นวัดเฉยๆนะแต่พอเราไปเที่ยวสวนสนุกเอ้ามันเป็นสถานที่เหมือนกันมันเป็นดินเหมือนกันมันมีต้นไม้เหมือนกันแต่ทำไมความรู้สึกสองที่มันจึงไม่เหมือนกัน มันจึงไม่เหมือนกันมันเกิดจากอะไรคะมันเกิดจากจิตวิญญาณของเราที่รับรู้และให้ความสำคัญว่าตรงนั้นสงบไหมตรงนั้นบริสุทธิ์ไหมที่ตรงนี้มันเป็นวัดนะตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ เราเข้าไปแล้วต้อง ถอดหมวกถอดรองเท้าแต่งตัวให้ดีงดงามเห็นไหมคะแต่งตัวให้ดีให้เรียบร้อยการแต่งตัวดีการแต่งตัวเรียบร้อยการแต่งตัวที่ถูกต้องนั้นมันเป็นความเรียบง่ายมันจึงกลายเป็นความสวยงามตามแบบทางพระพุทธศาสนาดังนั้นความเรียบง่ายก็คือพระที่แต่งตัวเห็นไหมพระไม่ได้ใส่ทองคำเห็นไหมท่านก็ใส่แต่จีวรโกนหัวโกนคิ้วให้สะอาดสะอ้านทำไมเราเห็นพระสงฆ์จึงรู้สึกมีสง่ามีราศีมีความงดงามจังเลยเพราะอะไรคะระเบียบกับเรียบง่าย ดังนั้นคนเราเวลาแต่งตัวแบบเรียบๆง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นความสวยที่มันอยู่นานมากนั่นเองนะครับที่พุทธศาสนาเนี่ยหาเจอเนาะเป็นความเรียบง่ายเห็นไหมพระพุทธเจ้าเกิดบนดินตรัสรู้ใต้ต้นไม้นะคะไปเผยแผ่ ที่สวนนะคะแล้วก็ไปตายใต้ต้นสาละเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้อยู่ในวังเลยอยู่นอกวังล้วนๆเลยทำไมท่านจึงมีชื่อเสียงอย่างมากมายและคนที่จะบวชตามพระพุทธเจ้าก็ต้องเดินตามเส้นทางนั้นเหมือนกันต้องมักน้อยต้องสันโดษต้องเรียบง่ายเวลาบิณฑบาต ต่างกันนะสุนทรียะนะความเรียบง่ายเมื่อกี้นะ ความเรียบง่ายเมื่อกี้ชี้ให้เราเห็นคืออะไรอาจารย์yasothara ชี้ให้หน่อยได้ไหมความเรียบง่ายหนึ่งพระไปบิณฑบาตโยมใส่อะไรก็ต้องเอาอันนั้น ก็ต้องฉันไอ้นั้นมีชีวิตอยู่ด้วยโยมใช่ไหมคะเป็นความเรียบง่ายมีระเบียบเรียบร้อยงดงามแต่เวลาเราไปร้านอาหารสั่งลาบก้อยซอยแซ่ต้องตามใจฉันนะเอาเผ็ดๆนะแม่ค้าพริกกี่เม็ดเธอกำหนดลงไป นะคะมันไม่มีระเบียบและมันไม่ใช่ความงามและมันเป็นความต้องการและเห็นไหมคะถ้าเป็นพระไปแบบนั้นนะ และไม่ต้องมีการบิณฑบาตมีแต่พระไปสั่งแต่สั่งแล้วไม่ให้เงินนะมาเลยตอนเช้าโยมหุงข้าวเลยนะเอานุ่มๆนะโยม มื้อนี้ ของ หูฉลามนะโยมนะ มาเข้าคุกเลยอาตมาไม่กินแล้วไม่กินแล้วแต่ถ้าโยมหาอาตมากินนะโยมจะได้ไปสวรรค์ เธอวิ่งหาเกือบตายเลยหูฉลามน่ะใช่ไหมแล้ววันดีคืนดีอยากจะกินลาบหมาอย่างเงี้ยอยากจะกินหนูย่างเงี้ยทำไงเธอจะต้องวิ่งหาตั้งแต่เช้ามืดใช่ไหม นั่นเห็นไหมมันไม่เรียบง่ายมันจึงไม่สวยงามมันจึงไม่เป็นสุนทรียถ้าพระไปทำแบบนั้นไปติดกินกับชาวบ้านตายเลยศาสนาพุทธเราคงไม่อยู่จนถึง2,600